เรื่องของเสี่ยแป้งกับลูกน้องตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอตำรวจยังคงกระจายกำลังกันค้นหาอยู่นะคะขณะที่เมื่อคืนนี้ค่ะมีการเชิญนายกอบตคนหนึ่งในจังหวัดสตูลมาสอบถามข้อมูลกลางดึกเลย
ครับ
หลังจากพบว่านายบอยคุณผู้ชมจำนายบอยได้ไหมที่เดินออกลิฟต์นำหน้าเสี่ยแป้งออกมา
อืม ครับ
ลูกน้องของเสี่ยแป้งเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากนายกคนนี้นะคะล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมลงพื้นที่เรือนจำนครศรีธรรมราชติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยค่ะโดยเราไล่ย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะคะจากคดีที่เสี่ยแป้งนี่แหละค่ะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ
แล้วก็เดินตามหลังนายบอยออกไปออกจากลิฟต์
อืม
แล้วก็มีคนมารอรับนะคะซึ่งตำรวจสืบไปสืบมาพบว่าผู้ร่วมขบวนการก็คือนายจิรวุฒิหรือว่านายบอยคนที่เดินนำหน้ามีนายจักรีหรือว่านายบิ๊กนั่งอยู่ที่รถกระบะสี่ประตูสีขาวรอรับอยู่ด้านล่าง
ครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามคันด้วยกันมีรถกระบะมิตซูบิชิสีขาวรถกระบะอีซูซุสีขาวแล้วก็ยังมีรถเก๋ง Honda Civic สีดำทะเบียนสงขลาด้วยเนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้
ครับ
ว่าเส้นทางการหลบหนีไปทางไหนกันแน่นะคะโดยตอนนี้เข้าสู่วันที่สี่ตำรวจยังไม่ติดยังไม่สามารถติดตามตัวเสี่ยแป้งกลับมาได้เลยโดยที่ควบคุมตัวได้ตอนนี้ก็คือมีนางสาวหมวยหรือว่านางสาวยุวเรศนะคะเป็นคนที่โอนเงินให้กับนางสาววิลาวันหรือว่านางสาวไหมที่ถูกจ้างวานให้ไปเฝ้าไข้เสี่ยแป้งที่โรงพยาบาลโดยตอนแรกอ้างว่าถ้าเกิดว่าทำสำเร็จนะ
ครับ
นางสาวไหมเนี่ยจะได้เงินสองแสน
อืม
ได้บ้านที่ภูเก็ตอีกหลังหนึ่งแต่นางสาวไหมบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องได้เงินมาแค่ สองพัน
อ้าว
แล้วนี่น่าจะต้องย้ายไปอยู่ในคุกด้วย
ครับจากสองแสนเหลือ
นะคะ
สองพันศูนย์หายไปหลายตัวเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ขณะที่ตำรวจก็ยังคงวางแผนสืบหาแหล่งกบดานของกลุ่มผู้ต้องหาอยู่นะ พร้อมกับกระจายกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ากดดันหลายพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับ ตามเส้นทางที่ปรากฏการเคลื่อนไหวของรถกระบะอีซูซุสีขาว และรถเก๋ง Honda Civic สีดำ แล้วนอกจากนั้นครับตำรวจในทุกสภ.นะฮะ สิบเอ็ด อำเภอของพัทลุงตอนนี้ออกตรวจตามโรงแรม รีสอร์ทในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย แห่ง แล้วก็ไปตรวจสอบรายชื่อของผู้ที่เข้าพักครับ เพื่อหาเบาะแสกลุ่มผู้ต้องหาด้วย จากการข่าวของเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงก่อนรุ่งของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะฮะ เขาไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะ แล้วก็รถเก๋ง
ค่ะ
Honda Civic สีดำ บนเส้นทางถนนสายเพชรเกษม บนภูเขาพับผ้าครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับพัทลุงหลังจากนั้นสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ขาดหายไป
อืม
ส่วนรถเก๋ง Honda Civic สีดำที่ออกจากพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงเนี่ย ซึ่งคาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาน่าจะลงจากรถยนต์ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปกบดานบนพื้นที่ป่าเขาบรรทัด ตอนนี้เจ้าหน้าที่กระจายกำลังออกหาข่าวทุกด้านเลยนะฮะ แล้วก็ให้ชาวบ้านผู้นำท้องถิ่นแจ้งเบาะแสหากมีกลุ่มคนแปลกหน้าเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ด้วย
ใช่คือก่อนหน้านี้หลังจากที่หลบหนีออกมาได้ประมาณวันสองวันเห็นว่าไปหาพี่ชายที่เคารพในจังหวัดพัทลุงด้วยแต่ว่าพี่ชายคนนั้นเนี่ยไม่ยอมให้การช่วยเหลือนะคะก็น่าจะมีการหลบหนีต่อ
ครับ
ส่วนรถกระบะมิตซูบิชิสีขาวมีรายงานว่าพบในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดพัทลุงแล้วก็ไปเจอป้ายทะเบียนถูกถอดทิ้งไว้ในพื้นที่บริเวณเดียวกันค่ะพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมรถคันนี้ไปเคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดพัทลุงทำให้คาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาพยายามแยกย้ายกันหลบหนีเพื่อเป็นการเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดความสับสนนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่พบเบาะแสรถกระบะอีซูซุสีขาวที่มีนายบอยหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นคนขับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสตูลและเมื่อคืนที่ผ่านมามีความคืบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจุดหนึ่งพบว่านายบอยได้ไปเจอกับนายกอบตคนหนึ่งของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลโดยล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจนะคะได้สั่งการให้ชุดสืบสวนภาคเก้าสอบสวนจนพบว่านายจีรวุฒิได้ขับรถไปพร้อมกับภรรยาและก็ลูกไปขอความช่วยเหลือขอที่พักพิงจากนายกอบตท่านนี้ด้วยดังนั้นชุดสืบสวนจึงเชิญตัวนายกอบตมาให้ข้อมูลโดยไปติดตามตัวนายกอบตได้ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับรถนะคะมิตซูบิชิปาเจโร่มีรายงานว่าเป็นพาหนะพานายจิรวุฒิพร้อมกับภรรยาและลูกไปหลบในที่พักรีสอร์ทแห่งหนึ่งตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเก็บวัตถุพยานต่างๆแล้วนะคะโดยนายกอบตให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสืบสวนเป็นอย่างมากแต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียดโดยนายกรายนี้ได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดสตูลตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางคดีก็ให้ข้อมูลด้วยว่านายบอยหรือว่านายจิรวุฒิเนี่ยแหละเป็นลูกน้องที่ติดตามใกล้ชิดเสี่ยแป้งเรียกได้ว่าเป็นลูกน้องคู่ใจ
ครับ
และขณะนี้ทั้งคู่มีอาวุธติดตัวด้วยนะคะยืนยันว่ายังอยู่ในเขตประเทศไทยไม่ออกไปนอกประเทศหรือว่าอย่างมาเลเซียตามที่เป็นข่าวค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาที่จับกุมเอาไว้สองคนแล้วนะครับคือนางสาววิลาวันหรือว่าไหมผู้รับจ้างเฝ้าไข้และนางยุวเรศหรือหมวยนะฮะทั้งคู่เนี่ยถูกแจ้งข้อหานะครับร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาลซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขังไปนะช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุมสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะสอบปากคำนางยุวเรศเพิ่มเติมในวันนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะคุมตัวทั้งคู่เนี่ยเข้าขออำนาจศาลนครศรีธรรมราชฝากขังเป็นผลัดแรกด้วย
อืมคือหมวยเนี่ยยังไม่ยอมรับบอกว่าตัวเองยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในเรื่องนี้นะคะด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าที่เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยวันนี้จะมีการประชุมพูดคุยกันและบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศถ้าเกิดว่าไม่ทำความจริงให้ปรากฏแน่นอนว่าส่งผลต่อการขาดความเชื่อมั่นต่อกรมราชทัณฑ์นะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็จึง จะมาขอประชุม ความคืบหน้าในทุกด้านนะฮะ
อืม
ทั้งด้านการติดตามตัว
อืม
แล้วก็ในด้านของมาตรการต่างๆซึ่งจะขออนุญาตไปประชุมก่อนแล้วกัน
อืม